อ๋อ
ที่ตัวหลัง
อืม
คุณ
หายเหนื่อยหน่อยนะ
ไม่หาย
ไม่ต้องรีบ
ไม่ จริงๆแล้ว จริง เดี๋ยวผมที่เด็กคุย เขาบอกอยู่ว่า คือผม อยากจะบอกอยู่อย่างนึงคืออย่างแรกหมา
อืม
ที่ทำงานอยู่กับเขา อยู่มาก ของเขาไม่ค่อย เหมือนคนเราทั่วไป ของเขาคือเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
เวลาเขาต้องเป๊ะเลย
ใช่ ก็คือหลักเป็นเวลาลาเป็นหลักถือเวลาเป็นหลัก
ใช่เวลาของเขาต้องแบบเป๊ะมากเป๊ะเป๊ะเลยแต่ ถ้าเราไปก่อนเวลา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปหลังนะ
ถ้าเราไปหลังก็บ่นเลย
หน้า หน้า
หน้าไม่สวยเลย
ไม่โสภาเลยแล้วไม่โสภาแล้วทำอะไรแล้ว
แต่ถ้าเราไปก่อนนั่นไปนั่งรอเขาว่าชื่นใจแหละ
นั่งรอ มาแน่ นั่งรอ
อย่างนั้นแหละคนแบบนี้เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าผู้ดียากจนเหมือนกันหมด
แต่จริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่เราทำงานอยู่ เวลาที่เราจะเกิด
ใช่
อาการ เราเกร็ง
อืมใช่
ระวังมากเลยเกร็งมากเกร็ง
เกรงแหละเราระวังเรากลัว
จนเกร็งจนแบบ ระแวง แต่ถ้าพลาดขึ้นมานะ นิดเดียวเอง
ไม่ได้
โอ้
แต่เราก็ต้องพยายามใช่ไหม
นิดเดียว ผมบอกว่าท้อเลยนะ
พยายามให้ก่อนเวลา
ท้อแบบว่า
หมาอัดนี่ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ
นะ
หมาอัดนี่ไม่เป็นไรนี่
มันไม่เป็นไรอะไร
อืม
มันจะเยอะนั่นมันก็ตาม
5 นาที5 นาที10 นาทีให้ไปรับนี่
5 โมงก็ถึงแล้วแต่ครูก็ยังอยู่ครูบอกได้อยู่
เออนั่นน่ะแม่มันบางทีรู้พอรู้ว่าโมง
ไม่แม่ก็บอกครูบอกถ้าไม่นั่นก็โทรบอกก็ได้บางทีเพราะว่า
อืม
อ๋อมาช้า มา
ถามมาแล้วเมื่อกี้ว่าขี่ไปรับเองหรือว่าให้พี่กรมมาส่ง
ช้ามั่งไวมั่ง ไม่แต่ไอ้คำว่าไวไม่มีเลย คำว่าไวไม่มีมีคำว่าช้าอย่างเดียว
อืม
คำว่าช้าอย่างเดียว ช้า ครึ่งชั่วโมงช้าไป มาถึงที่เกือบ ที่มันก็เปิด5 โมงใช่ไหม
ใช่
ที่มาถึงเกือบแบบ อีก15 นาที6 โมง ผมว่าถ้าเป็นผมนอนอยู่บ้านก่อน ถ้าเปิด5 โมงบ้านอยู่หาดใหญ่ ก็อยู่ใจ แต่แกจะมาแต่แกก็มาเปิดทุกวันขยันเป็นหมอ
ขยัน
แกเขาขยันขยันจริง
เป็นคนขยันแล้วคนก็ซื่อตรงแล้วก็ตรงเวลาเป๊ะเป๊ะ
บางทีแกมาช้าบางทีก็
แต่มาช้าไม่เป็นไร
เขาก็จะโทรบอกแต่ว่ามันสายไปแล้ว
อืม
โทรบอกก็อยู่นี่แล้ว
อืม
ยืนจะเดินไปเดินอุ้ยก็พี่คมมา มาก่อนมากินมื้อเช้าก่อน เราก็ จริงๆแล้ว เขาจะบอกว่าถ้ากินบางที ตอน4 โมงอ่ะบางที เรา4 โมงมันต้อง standby แหละ
อืม
4 โมง standby แต่ช่วง4 โมงก็บางทีเราต้องวิ่งไปรับอาร์ตอย่างเงี้ยกลับมาที่ รถติดหม้อนี้ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันกลับมา4 โมงกว่าไม่ทันอย่างเงี้ยกลับมา
เลย รถมันติดอ่ะ
รถ
รถติด
รู้ว่ารถมันติดอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขามองเห็นภาพไหมเขามองไม่เห็น
เขามองไม่เห็นว่ารถติดนะแต่เขาเอาเวลาเป๊ะเป๊ะ
แต่เขารู้ว่ารถติดนั่นเองนะ
เอารถติดเอาเวลาเป๊ะไม่ได้เลย
แต่เขาต้อง
หิวไหม
จน
เดี๋ยว รู้แม่ส่งให้แล้วยัง
ให้บางทีแกถามบางทีแกจะถามว่า พี่กรม ยัง รับเด็กนักเรียนอยู่เหรอ คำเนี้ย
อ๋อไม่รับได้ยังไง
ไม่ใช่ว่าคำเนี้ย
เพราะถ้าพี่กรมมีปัญหาอะไรก็โทรบอกพี่เต้ยไปรับเองเลย
ความลงท้ายเนี่ย ไม่ ใช่ว่าคำลงท้ายอ่ะมันต่างกันเลยนะ
อืม
ยังรับนักเรียนอยู่ไหม
ก็แกอยากให้รับแต่แกคนเดียว
ไม่ ยังรับนักเรียนอยู่ไหมพี่โอ้พี่คมตอนนี้ยังรับนักเรียนอยู่ไหม
อืม
พี่คมตอนนี้ยังรับนักเรียนอยู่เหรอ ผิดกันนะ
ผิดกันเลย
ความหมายต่างกันเลยนะ
สามคำนั้นไม่เหมือนกันสักคำหนึ่ง
ความหมายไม่ความหมายอะ
อืม อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละอืม
ระหว่างที่เขาถามเราเนี่ย เขาถามเราเนี่ยว่า พี่คม ตอนนี้ ยังรับนักเรียนอยู่ไหม ยังวิ่งรับนักเรียนอยู่คนนั้นเด็กนักเรียนคนนั้นอยู่ไหม
อันนั้น อันนั้นอันนั้น อันนั้นแบบพื้นฐาน
อยู่ไหม จับอีกคำหนึ่ง พี่คม ตอนนี้ยังรับนักเรียนอยู่เหรอ
ตอนนั้นเข้มแล้วนะ
ไม่ใช่เข้ม คือเขาไม่มีคำพูดเลยสองอย่างมารวมกัน
อืม
คำพูดคำเดียวเนี่ย
อืม
พี่คม พี่คม ตอนนี้
ยังรับนักเรียนอยู่เหรอ
ยังรับนักเรียนอยู่เหรอ ยังรับนักเรียนคนนั้นอยู่เหรอ ความหมายเปลี่ยนเลยนะ
เออใช่
ผมฟังดูนะ ผมฟังดูนะ ความหมายเปลี่ยนเลยนะคำพูดแบบนี้
แล้วถึงพี่กรมจะแก้ปัญหายังไง
ไม่ผมก็บอกว่า ก็ยังรับอยู่ ก็ ก็อะไรนี้
อืม ไม่ถ้าวันไหนไม่สะดวกก็โทรคุยเลย เอาไว้คล่องเขาเราไม่เป็นไร
ไม่บางทีผมก็ คือก็เราสิ่งทุกอย่างนะบางทีเราทำ ผมก็นึกภาพไปสักหน่อยนึกว่าอะไรหน่อยกุ้งกริ้งขึ้นมานะ บอกเลยว่า เหนื่อยใจเลยอะแบบเหนื่อยใจแบบเรารู้สึกว่า ต้องอึดอัดเลยนะตอนนี้คือ
อืมใช่
ไม่ได้ ถึงขนาดว่าผมว่าไปอยู่กรุงเทพแล้ว ตัดปัญหาเลยถ้าอยู่แถวเนี้ยถ้าตัดปัญหาว่าผมไม่ไปขับรถให้ ไปขับรถให้พี่หมูนะแล้วก็ไปนู่นนี่ให้
อืมอืมอืมใช่
แล้วนะ หลายเรื่องแล้ว
อึดอัดใช่ไหม
นะครับ ถ้าเขาถามว่าเพราะอะไรเราตอบไม่ถูก
อืม
แต่ถ้าเรา ออกนอกเนี่ยเราไปทำงานที่อื่น
อืมมันก็เสร็จไป
ไม่ได้ มันก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไปทำงานที่อื่นมันก็ไม่ได้ เพราะอย่าง ทำงานที่อื่นมีเราต้องมองภาพไกลก่อนว่า เราอาศัยอยู่บ้านเขา
อยู่ตรงนี้สะดวกกว่าถึงว่าลำบากใจหน่อยก็สะดวกกว่า
เรา อาศัยอยู่บ้านเขา แล้วเราเสียค่าน้ำค่าไฟ บางทีจะไปบางที ยาก มันขึ้นเยอะๆอะไรไม่ค่อยได้ตัดอะไรอย่างนี้นะ
นั่นแหละ
คือบ่นเลยนะบางทีแกก็บ่นตามภาษาแกแล้วเราก็รู้บ่นไปบ่นมาก็ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจ้างคนมาตัด
อืม
ผมเอาเดี๋ยวเอาเครื่อง ตั้งเอาวางไว้โน่นเดี๋ยวให้จ้างคนมาตัดเองคนที่มาตัดเยอะแยะ มึงไม่ต้องทำนอนเถอะอะไรแบบนี้ ตอนนั้นเราก็พูดไม่ออกเถียงไม่ได้ ตรงนะผมคิดว่า อยากจะสอยจริงๆเลยบางทีว่าที่ผมมาพูดกับน้องสาวแกนะน้องสาวแก